สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้กิจกรรมที่เรามาร่วมกันในวันนี้ก็คือการส่งมอบรถครับ การส่งมอบรถกับเหมืองที่นี่เนี่ยเกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 4 ที่ 5 แล้วนะครับ และอนาคตนะครับในการใช้รถของเหมืองที่นี่เนี่ยยังต้องเกิดอีกต่อไป เพราะว่าประทานบัตรที่เกิดขึ้นใหม่นี้ จะต้องมีการใช้รถเพิ่มครับ DAYUN ตอบโจทย์ของเหมืองที่นี่ครับ เพราะว่ารถ DAYUN เป็นรถที่บรรทุกได้เยอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจะ save ต้นทุนให้กับในเหมืองทุกท่านนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของ DAYUN นะครับ ก็เรียนเชิญที่ DAYUN Thailand หรือเพจนี้ครับ เรามารู้จักรถรุ่น DYX DAYUN Thailand กับรถคันนี้กับในเหมืองที่ใช้นะครับ รถมีสมรรถนะความบึกบึนที่จะใช้ในงานขนหินใหญ่ เหมาะกับการใช้ในบ่อนะครับ และบนภูเขานะครับ รถรุ่นนี้เป็น 6x4 ครับ มีให้เลือก2แรงม้านะครับแรงม้าแรกนะครับ340 แรงม้านะครับ ส่วนตัวที่อวดโฉมอยู่นี่นะครับก็คือ 430 แรงม้านะครับ สมรรถนะในการใช้รถเนี่ยนะครับ เราจะมาดูกันที่ไหนที่กระบะครับ กระบะนี้คือกระบะ hard dog นะครับ ใช้สำหรับการขนหินใหญ่โดยเฉพาะ เพราะนั้นสภาพการใช้งานเนี่ย จะสังเกตได้เรามีทั้งรถเก่ารถใหม่ ซึ่งใช้กระบะนี้อยู่ จะทรงสภาพของกระบะเนี่ยได้ถึง 7-8 ปี โดยที่ท่านไม่ต้องซ่อมบำรุง สมรรถนะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องเวยฉายนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ fast นะครับ เครื่องยนต์ที่บอกแล้ว มีแรงม้าให้เลือกนะครับ2รุ่นก็คือ 340 กับ 430 แรงม้านะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยเป็น 12 speed นะครับ เป็นเกียร์ fast นะครับ ส่วนอัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยเราทำให้เหมาะสมกับการใช้งานสมบุกสมบันในเหมือง พิเศษของรถรุ่นนี้ก็คือ สามารถมี option ให้ท่านเลือกเบรก retard นะครับ ถามว่าเบรก retard จะช่วยให้ รถเสริมสมรรถนะอย่างไรนะครับรถเวลาจะลงจากเขาเนี่ยนะครับ สามารถใช้ retard เนี่ยในการค่อยๆลงนะครับ เพราะนั้นจะทำให้การลงเขาเนี่ยปลอดภัย อันนี้ถือว่าเป็นเบรกพิเศษครับที่ช่วยให้การลงจากเขาไม่อันตราย